อี พี นี้ก็จะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการสร้างบ้านสวนกันนะคะ ว่าการสร้างบ้านสวนเองซื้อวัสดุอุปกรณ์เอง เราจะใช้งบประมาณเท่าไหร่นะคะ อี พี นี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับการทำฐานบ้าน สวนของเรานะคะ ทุกคนว่าเราใช้งบประมาณไปเท่าไหร่กัน ก่อนอื่นก็ต้องขอออกตัวไว้ก่อนว่าเราอาจจะไม่ใช่ช่างที่เก่งที่สุด แล้วก็การสร้างบ้านของเราอาจจะไม่ได้ถูกต้องตามทฤษฎี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะคะ ตอนแรกว่าจะทำเป็นคลิปวิดีโอนะคะทุกคน แต่พอดีโทรศัพท์เสีย จากคลิปวิดีโอก็เลยกลายเป็นรูปภาพนะคะทุกคนที่จะมาใช้ประกอบในการสร้างคลิปวิดีโอนี้นะคะ ยังไงก็ต้องขอโทษทุกคนไว้ณตรงนี้ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็จะไม่ได้สอนการสร้างบ้านโดยละเอียดนะคะทุกคน แต่จะเน้นไปที่การคำนวณค่าใช้จ่าย เผื่อเป็นแนวทางให้ใครหลายๆคนที่สนใจทำบ้านสวนหลังเล็กๆแบบนี้นะคะ เราไปดูกันเลยค่ะว่ามีวัสดุอุปกรณ์อะไรกันบ้างในการทำบ้านสวนหลังนี้กันค่ะ
ก่อนอื่นนะคะเราก็จะมาวัดขนาดพื้นที่ที่เราจะทำนะคะ แล้วก็ขนาดตัวบ้านที่เราต้องการก็คือสามคูณสี่เมตรนั่นเองค่ะ เมื่อเราวัดขนาดได้แล้วเราก็จะทำการดึงเอ็นทั้งสี่ด้านเลยนะคะ แล้วก็เมื่อได้ระดับแล้วเราก็จะใช้ขุดหลุมนิดนึงนะคะ แล้วก็ใช้อิฐบล็อกเป็นตัวก่อเลยนะคะ เราซื้ออิฐบล็อกไปทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทค่ะสำหรับการทำฐานบ้านหลังนี้กันนะคะ แล้วก็จะมีทรายนะคะ หนึ่งพันหกร้อย บาท ปูนก่อ สามร้อย บาทนะคะ แล้วก็หิน หนึ่งคิว แปดร้อย บาทค่ะ เมื่อเราก่อเสร็จแล้วเราก็จะมาทำการยกเสากันนะคะ เสาที่เราใช้เป็นเสาใยหิน เราจะมาทำการหล่อเองนะคะ เราใช้ไปสี่ต้นนะคะทุกคน ก็ตกไปประมาณ ห้าร้อย กว่าบาทค่ะ ก่อนที่เราจะยกเสาขึ้นนะคะ ก็อาจจะมีคนสงสัยว่ามันยกแบบนี้ได้เลยเหรอ ก็คือเราทำตอหม้อไว้แล้วนะคะสำหรับสี่มุมของ อ่าตัวพื้นบ้านนะคะ ของอิฐบล็อกที่เราก่อขึ้นไปนะคะ เราได้ฝังตอหม้อแล้วเรียบร้อยนะคะ ไม่ต้องห่วงค่ะ เสาไม่ล้มแน่นอนค่ะ แล้วก็จะมีดินนะคะ เราใช้ทั้งหมดสี่รถก็แปดร้อยบาทค่ะ ปูนสำหรับเทพื้นคอนกรีต ห้าถุงนะคะ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ก็มาถึงขั้นตอนการวางตะแกรงไวเมดเพื่อทำการเทพื้นแล้วนะคะทุกคน การเทพื้นเราผสมปูนเทเองนะคะ ไม่ได้ใช้ปูนสำเร็จนะคะทุกคน และก็ผสมเทไปเรื่อยๆแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นพื้นบ้านของเรานะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ราคาทั้งหมดก็ประมาณ หกพัน บาทนะคะ ในการสร้างพื้นบ้านของเรานะคะทุกคน
เราใช้งบประมาณไปทั้งหมดประมาณ หกพัน บาทนะคะ ก็ถ้ารวมๆจิปาถะทุกอย่างนะคะทุกคน นั่นก็เป็นราคาในการสร้างพื้นบ้านของเรานะคะ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับใครหลายๆคนที่อยากสร้างบ้านสวนนะคะ สำหรับ อี พี นี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ